สวัสดีครับ มาพบกับช่องความรู้ฟรีครับ วันนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นวันที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับเรามาดูกันครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ช่องความรู้ฟรีมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็มีคลิปไหนเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มแรกครับมาที่หน้าของช่องความรู้ฟรีครับ เออมาดูกันครับว่าคลิปวิดีโอแรกของช่องความรู้ฟรีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นคลิปไหนครับ นี่ครับ คลิปนี้ครับ โจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประถมปลาย อี พี หนึ่ง แนวกรอบรูปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ที่มุมบนขวามือของหน้าจอได้เลยนะครับ อ่า มาดูกันครับคลิปนี้ คลิปนี้ครับถือว่าเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ อ่า
สนามหญ้านะครับรูปเสี่ยง
ดูครับเป็นการทำโจทย์แข่งขันในระดับประถมปลายนะครับ
โจทย์เนี่ยครับเขาบอกว่าสนาม
เห็นไหมครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
หญ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย
เออแล้วก็มีมาเรื่อยๆครับ โจทย์แข่งขันระดับประถมปลายมีทั้งหมด ยี่สิบ อี พี นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีการสอนในเรื่องของหัวข้อคณิตศาสตร์ต่างๆเนื้อหาคณิตศาสตร์ต่างๆครับ แล้วก็จะมี ซีรีส์อีกซีรีส์นึงครับ ก็คือซีรีส์รวบรวมโจทย์แนวต่างๆครับ จะเป็นการเอาโจทย์เรื่องนี้ มันอยู่รวมกันในคลิปเดียวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหลายๆ part นะครับ มาดูคลิปแรกครับ คลิปเรื่องของ
สวัสดีครับมาพบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ
รวบรวมโจทย์แนวขอรมครนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไปดูก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ที่มุมบนขวามือ สามารถคลิกไปดูได้เลยครับ
มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
โจทย์เขาบอกว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คลิปต่อไปจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง นี่ครับ คลิปนี้ช่องความรู้ฟรีถึงหนึ่งพันคนติดตามหนึ่งพัน
วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ ข่าวดี
คนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สามารถทำได้ถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมได้ใช้เทคนิคใหม่นะครับ เทคนิคใหม่ในการทำคลิปก็คือการใช้ green screen นะครับ จะผมเนี่ยจะอยู่เป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นฉากเขียว แล้วก็ แล้วก็จะเป็นข้างหลังเป็นหน้าจอของ iPad แบบนี้ครับ โดยคลิปแรกที่ผมใช้เทคนิคนี้ Green Screen นะครับ ผมได้ทำในชื่อคลิปนี้ครับ คลิป
สมการนะครับ
อ่ะ คลิปโจทย์สมการยิงปืนเข้าเป้าพลาดเป้าความรู้ฟรีครับ สามารถดูได้ครับที่มุมบนขวามือข้างบนของหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้สามารถคลิกไปดูได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ครับ จะผมใช้ green screen เป็นครั้งแรกทำถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ยังไงครับ ครับ โจทย์ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังครับ มีทั้งหมด หก อี พี ครับ ก็สามารถไปดูได้ครับ เรื่องสมบัติของเลขยกกำลังแบบนี้ครับ
ห้ากำลังศูนย์ข้อมีค่าเท่ากับหนึ่ง
ประมาณนี้ครับ
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันยกกำลังศูนย์มันจะมีค่าเท่า
เรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง ถัดมาครับ ก็จะเป็น เอ่อ เรื่องของ เอ่อทฤษฎีบทพีทาโกรัสหรือว่าอันนี้ครับเนื้อหาเรื่องของจำนวนจริงครับอันนี้ทำค้างไว้อยู่ครับแล้วก็มีเรื่องของการดึงตัวร่วม กำลังสองสมบูรณ์อย่างคลิปล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์นะครับก็สามารถไปดูได้นะครับส่วนคลิปที่ถือว่า popular ที่สุดในปีนี้คลิปที่ยอดวิวในปีนี้เนี่ยสูงที่สุด จะอยู่ที่คลิปนี้ครับ คลิปการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า
สูตรการหาพื้นที่ของ
คลิปนี้ครับการหาพื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็คือคลิปนี้ครับลงไปเมื่อหกเดือนก่อนนะครับยอดวิวมีต้อง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วิวเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยครับสำหรับปีนี้เป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดในปีนี้เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปนี้ครับ ก็สามารถดูได้ที่มุมบนขวามือของหน้าจอข้างบนได้นะครับ คลิกเลยนะครับ คลิกลิงก์ตรงการ์ดรูปตัว ไอ นะครับ
ของรูป
สามเหลี่ยมด้านสอง
ก็ประมาณนี้ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ